สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการหยิบหุ้นมาเล่านะครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ในวันจันทร์ที่ 10 นะครับวันจันทร์นะครับ 10:30 น.แล้วก็วันพุธวันนี้นะครับ ก็ 10:30 น.เช่นเคยนะครับ กับ ทาง FSIA นะครับ ซึ่งเราก็จะนำเสนอข้อมูลนะครับ ที่เป็น ปัจจัยพื้นฐานนะครับ แล้วก็รายงานบทวิเคราะห์ต่างๆของนักวิเคราะห์ของ FSIA มานำเสนอให้กับนักลงทุนทุกท่านนะครับ ได้รับทราบแล้วก็นำความ เข้าใจความรู้นะครับ รวมถึงข้อมูลต่างๆที่ทาง FSIA นำเสนอนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านนะครับ ในการตัดสินใจช่วยในการตัดสินใจการลงทุนของทุกท่านนะครับ ตลาดช่วงนี้อาจจะเห็นดูแล้วทิศทางไม่รู้จะจะขึ้นดีหรือจะลงมันค่อนข้างที่จะ มองยากต้องบอกว่าทิศทางตลาดนี่มองยากนะครับ แต่ยังต้องบอกว่าปัจจัยที่กระทบตลาดส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นปัจจัยภายนอกนะครับ โดยเฉพาะความผันผวนของราคาน้ำมันนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดที่อาจจะ สูงไปอีกนะครับ แล้วก็อาจจะสูงนานด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่กดดันตลาดในระยะ ระยะกลางหรือว่าระยะยาวนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับยังไง เราอยู่ในตลาดหุ้นเราก็ต้องแสวงหานะครับหุ้นเด่นนะครับที่จะมาช่วยในการซื้อขายเก็งกำไรหรือว่าลงทุนนะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยผม ก็ไปเจอหุ้นตัวหนึ่งนะครับก็เป็นหุ้นที่ผมว่าพื้นฐานดีนะครับถึงแม้ว่าอาจจะคนอาจจะบอกว่ามันอยู่ในกลุ่มที่อาจจะมีผลกระทบจากเงินเฟ้อเรื่องของค่าแรงเรื่องของต้นทุนวัตถุดิบต่างๆที่มันจะขึ้นก็คือกลุ่มออโต้ นะครับเราจะเห็นว่ากลุ่มออโต้จริงๆแล้วเป็นกลุ่มที่ ฟื้นตัวมาได้ค่อนข้างเร็วมากนะครับเพราะว่าจะเห็นว่าวันนี้ยอดขายรถยนต์ในประเทศในต่างประเทศนี่ขายดีมากๆนะครับเพียงแต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยอาจจะขายไม่ได้ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องชิป shortage ที่เกิดขึ้นนะครับการขาดแคลนชิปเนี่ยมีผลกับธุรกิจรถยนต์ค่อนข้างมากเหมือนกันเพราะอะไรครับเพราะรถยนต์สมัยนี้เป็นรถยนต์ไฮเทคครับ ต้องมีเทคโนโลยีนะครับมี option ต่างๆที่จะต้องเข้าไปช่วย ให้รถมันมี value ที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าตัวชิปที่มันขาดแคลนก็เลยทำให้ รถใหม่ๆออกมา ไม่ได้เยอะนะครับซึ่งวันนี้เราจะเห็นว่าอย่างรถเอาผาดวันนี้คุณถ้าคุณไปซื้อเอาผาด ขาดตลาดนะครับ คุณอาจจะต้องซื้อในราคาที่สูงนะครับกว่าเดิมนะครับซึ่งนั้นเนี่ยก็เลยเป็นเหตุเหมือนกันนะครับว่าแต่อย่างไรก็ตามนะครับมันมีหุ้นตัวหนึ่งก็คือ AH นะครับ Amigo High Tech ตัวนี้เป็นหุ้นที่ต้องบอกว่าผลประกอบการไตรมาสที่2นี่ออกมาแบบเซอร์ไพรส์ตลาดค่อนข้างเยอะมากนะครับซึ่งผมคิดว่ามันเป็นหุ้นม้านอกสายตาเหมือนกันสำหรับนักลงทุนที่อาจจะยังไม่ได้ ดูหุ้นนี้เท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นหุ้นไซส์อาจจะไม่ได้ไซส์เล็กแล้วกันนะครับซึ่งก็อาจจะ มองไม่เห็นเท่าไหร่นักแต่ผมคิดว่ามันมีความสำคัญนะครับแล้วก็ทางนักวิเคราะห์เราคือคุณนฤดมแล้วก็มีการทำบทวิเคราะห์ตัวนี้ออกมาตั้งแต่วันที่16สิงหาแล้วครับก็หลังจากที่ออก paper มานี่ก็บอกว่าราคาหุ้นก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นหลังจากที่งบออกมาเนี่ยผมว่าดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาด มากๆเลยเดียวก็เราประมาณสัก 30% ได้นะซึ่งตรงนั้นเนี่ย ผมคิดว่า outlook มันจะดีต่อเนื่องหรือเปล่าเนี่ยวันนี้เรามาเจาะลึกตัว AH กันดีกว่านะว่ามันมีความน่าสนใจอย่างไรแล้วทำไมคุณเบนถึงยังคงแนะนำซื้อตัวนี้อยู่ทั้งที่ ภาพเศรษฐกิจดูเหมือนจะ ชะลอบ้างนะครับยอดขายรถยนต์ยอดผลิตรถยนต์เนี่ยมัน ก็ดูมีการปรับลดประมาณการคาดการณ์กันเหมือนกันว่ายอดผลิตรถยนต์ปีนี้น่าจะชะลอลงไปบ้างนะแต่ไม่ได้บอกว่าไม่โตนะครับโตแต่ ต้นปีอาจจะดูขยายตัวเยอะแต่ตอนนี้เริ่มจะ <coughs> อาจจะต่ำกว่าที่คาดซะหน่อยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับตัวนี้มันต้องมีอะไรเด่นๆแน่นอนมันต้องมีปัจจัยที่มันหนุนทำให้ราคาหุ้นมันขึ้นได้นะซึ่งวันนี้เดี๋ยว คุยกับคุณนฤดมดีกว่านะไม่เสียเวลานะครับคุณนฤดมครับสวัสดีครับคุณเบนครับ
สวัสดีพี่กดครับสวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ
สวัสดีครับ ครับคุณเบนอ๋อ AH เนี่ยผมเห็นแล้วก็ประทับใจนะเพราะว่าทั้งงบที่ออกมาเซอร์ไพรส์แล้วก็คุณเบนก็ออก paper มาใน timing ที่ต้องบอกว่าดีมากๆนะครับก็ หลังจากที่เราออก paper มาเนี่ยก็ราคาหุ้นก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ outperform ได้ค่อนข้างดีมากนะครับแล้วผมคิดว่าก็เป็นตัวหนึ่งที่นักลงทุนน่าจะจับตา เพราะว่าอย่างหุ้นที่มันเซอร์ไพรส์ Q2 มาเยอะๆเนี่ยก็ขึ้นกันหมดเลยนะครับตัวนี้ก็ขึ้นมาแล้วแต่ว่ามันจะขึ้นต่อไหมมันจะไหวไหม fundamental มันยังไปได้ไหมเศรษฐกิจก็ไม่ได้ค่อยดีนะคุณเดนแล้วค่าแรงก็ขึ้นว่าค่าวัตถุดิบอะไรต่างๆค่าลงค่าเหล็กก็ดูจะไม่ค่อย support กลุ่มนี้เท่าไหร่แต่ว่าตัวนี้มันมี อะไรที่เด่นแล้วก็อะไรที่หนุนที่ทำให้คุณเบนมองว่าตัวเนี้ยมันน่าสนใจครับ
ครับก็ ต้องเท้าความก่อนแล้วกันนะครับว่าตัวของ AH เนี่ยเป็นตัวเดียวเลยนะครับที่ผมดู หุ้นหลายๆตัวมาเนี่ยในกลุ่ม auto หรือว่ากลุ่มอื่นๆก็ตามเนี่ยเป็นตัวเดียวเลยที่ผมไม่ได้ปรับกำไรปีนี้ลงเลยนะครับแล้วก็มันสะท้อนให้เห็นว่าในเรื่องของผลการดำเนินงานเนี่ยไม่ว่าจะเจอปัจจัยในด้านของสภาพเศรษฐกิจสงครามอัตราค่าแรงค่าวัตถุดิบ volume ที่ หายไปเซมิคอนดักเตอร์ที่ short ไปนะครับไม่ได้มีผลกระทบกับตัวของ AH รุนแรงขนาดนั้นเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูแล้วเนี่ยเรายังคงประเมินเหมือนเดิมนะครับว่าตัวกำไรของ AH ปีนี้มันจะโตได้อย่างดีมากนะครับเกือบ 40% ขึ้นมาเป็นพันกว่าล้านนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นตัวเลขที่เราประเมินไว้ตั้งแต่ต้นปีแล้วแต่ว่ามันรอแค่เรื่องของ timing เท่านั้นแหละว่าจังหวะไหนนะครับที่ราคาหุ้นมันจะชูขึ้นไปซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นแล้วว่าในช่วงของงบไตรมาส 2นะครับที่ถ้าเกิดเราเทียบดูกับกลุ่มบริษัทอื่นๆในยานยนต์ด้วยกันเองเนี่ยจะเห็นว่าตัวเลขมันไม่ได้ดีนะเท่าไหร่นะครับก็คือ low season อยู่แล้วล่ะมันลงแต่ว่าในเชิง
ครับ ครับ
year on year เนี่ยก็บวกกันมาได้ไม่ค่อยเยอะบางคนลงด้วยซ้ำในขณะที่ AH เนี่ยถ้าเกิดว่าลงมาดูในส่วนของงบไตรมาส 2เนี่ยจะเห็นว่ากำไรเขาเนี่ยมันโตขึ้นมาแบบ30กว่าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าแล้วครึ่งปีเนี่ยมันก็กิน เก็บไปแล้วประมาณ600โตเกือบ 30% ใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้แหละมันก็เลยยังทำให้เราค่อนข้างมั่นใจนะครับแล้วก็ตลาดมั่นใจแล้วล่ะว่า แนวโน้ม AH เนี่ยมัน มีแนวโน้มที่ดีจริงๆนะครับแล้วก็ดีกว่าอุตสาหกรรมจริงๆนะครับมันก็เลยเป็นเหตุผลให้ราคาหุ้นเนี่ยมันปรับตัวดีขึ้นตั้งแต่งบ
อืม
ไตรมาส 2 ออกมาเมื่อช่วงวันที่16สิงหาคมนี่นะครับอย่างที่เราออก report ไปมันก็สนับสนุนวิวของเราว่าตัวของแนวโน้มการเติบโตเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆแล้วก็ความมั่นใจเนี่ยมันก็สูงขึ้นเพราะฉะนั้นราคามันก็เลยตอบรับในเชิงบวกนะครับ
อ๋อครับผม ครับก็ต้องบอกว่ามันดีกว่า sector จริงๆนะในแง่ของการผลประกอบการไตรมาสที่2ทีนี้ก็คงมองว่า Q3 เงี้ยคุณเบนมองไง Q3 แล้วก็ outlook ครึ่งปีหลังเนี่ยสำหรับตัว Aapico Hitech อะฮะ
ครับจริงๆแล้วผมไม่ค่อยห่วงในเชิงของ Outlook แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดูงบในไตรมาส 2 ที่เขาทำได้เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ687ล้านบาทนะครับซึ่งมันคิดเป็นประมาณ 62% ของ full year forecast เรานะครับเราประเมินกำไรของ
อืม
AH ปีนี้ไว้ประมาณ 1,100 นะครับซึ่งตัวเลขตรงนี้ถามว่ามันเยอะไหมนะครับตัวเลข 1,100 เนี่ยมันเยอะนะครับจริงๆแล้วเนี่ย 1,100 เนี่ยมันคิดว่ามันเป็นการเติบโต 40% นะครับจากปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูครึ่งปีแรกเนี่ยมันทำไปแล้ว60กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยครึ่งปีหลังนะครับขอแค่ไตรมาสละสัก200เนี่ย200ล้านนะครับซึ่งมันต่ำกว่าไตรมาส2ที่มันเป็น low season อีกนะถูกไหมครับ low season เนี่ยของอุตสาหกรรมยานยนต์มันเกิดขึ้นไตรมาส2หมายความว่าถ้าเกิดว่าไตรมาสหน้าเนี่ยคุณทำรายได้สัก200
อืม
200เนี่ยคุณก็ beat การเติบโตที่ 40% ของกำไรไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงของ outlook ไตรมาส3คือแต่ว่าตัวเลขตรงนี้ที่ผมยังไม่ได้ปรับเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะบอกว่าไตรมาส3มันจะแผ่วนะครับคือตอนนี้เรายังคงประมาณการเดิมไว้ด้วยในเรื่องของ risk อื่นๆที่เข้ามานะครับอย่างเรื่องของตัว
อืมอืมครับ
semiconductor ที่มันอาจจะชะลอนานกว่าคาดผลการดำเนินงานของที่โปรตุเกสต้นทุนเรื่องค่าไฟต้นทุนเรื่องค่าพนักงานนะครับคนงานแรงงานต่างๆเนี่ยมันยังมี negative factor อยู่นะครับแต่มันไม่ได้ทำให้ถึงขนาดว่าเราต้องปรับประมาณการลงเพราะว่าเรายังมองว่ามันบวกเพราะฉะนั้นผมเลยยังคงประมาณการไว้ตรงนี้อยู่ถึงแม้ว่ามันอาจจะดูไม่ได้ดีนะผมเชื่อว่าไตรมาส3จริงๆแล้วนะครับอาจจะยังคงดีกว่าไตรมาส2แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยผมขอดูตัวเลขยอดผลิตรถยนต์ในอีก2เดือนที่เราจะต้องเจอในไตรมาส3ก่อนนะครับตัวเลขเดือน 7เนี่ย
อืม
มันก็ค่อนข้างที่จะโอเคยังคงบวกได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคงต้องดูในช่วงเดือน8เดือน9ว่า
ได้
Export มันกลับมาได้ไหมนะครับแล้ว Domestic เนี่ยมันยังคงยืนระยะในเรื่องของยอดขายได้ดีแบบนี้อยู่หรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่ามันทำได้เนี่ยอันเนี้ยเรื่องของเป้า ตัวของเป้าหมายราคาแล้วก็ตัวของกำไรปีนี้เผลอๆอาจจะปรับขึ้นด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปแล้วผมคิดว่าในงบในช่วงไตรมาส3รวมไปถึงครึ่งปีหลังเนี่ย ยังมีแนวโน้มที่ดีอยู่นะครับแล้วก็ถามว่าในเชิง downside เนี่ย ไม่น่าจะมี Impact กับตัวของประมาณการเราแล้วนะครับถ้าจะมองไปในครึ่งปีหลังเนี่ยจริงๆแล้วมีแต่
อืม
upside ที่ผมจะต้องปรับประมาณเกินการขึ้นมากกว่านะครับคือพูดง่ายๆเนี่ยถ้าถามว่าไอ้กำไร 1,100 ที่ผมทำปีนี้เนี่ยมันมีโอกาสปรับขึ้นหรือปรับลง ถ้าตอบตรงนี้เลยเนี่ยผมเชื่อว่ามันมีโอกาสปรับขึ้นมากกว่าปรับลงนะครับเพราะว่าที่ดูจากตรงนี้เนี่ยมันต่อให้มันมีปัจจัยลบอะไรเข้ามาเนี่ย มันก็คงไม่ต้องปรับลงไปมากกว่านี้เพราะตอนนี้ครึ่งปีมันก็สวยมากๆแล้วนะครับก็เลยคิดว่าตรงนี้ยังคง ทำให้ AH เนี่ยในแนวโน้มครึ่งปีหลังยังคงดูสดใสต่อครับ
อืมครับก็ครึ่งปีหลังดูสดใสแต่ว่าคุณเบนก็ conservative ไว้ก่อนใช่ไหมฮะก็ยังไม่ได้ปรับประมาณอะไรครับเผื่อไว้ <chuckles> เพราะว่าครึ่งปีแรกทำมาได้ดีมากนะว่าอย่างนั้นนะฮะ ที่ไม่ปรับเพราะว่าโอเคอาจจะมีประเด็นที่อาจจะกดดันบ้างเช่นการขึ้นค่าแรงหรืออะไรพวกนี้อาจจะมีผลกระทบบ้างแต่ว่าคงไม่ได้เยอะ แต่ว่าก็เผื่อไว้ conservative เอาเป็นว่าถ้ากำไรปีนี้ 1,100 ประมาณ108ล้านเนี่ยมองในแง่ของ valuation ก็ดูจะไม่แพงนะครับเท่าที่ผมดู PE เทรดกันแค่ประมาณสัก7เท่าเอง ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ถ้าเทียบกับ
ก็
sector
ครับก็จริงๆแล้วอุตสาหกรรมยานยนต์มันเต็มที่นะครับต่ำสุดก็7เท่าสูงสุดก็ไม่เกิน10เท่านะครับมันมีอยู่แค่ตัวเลข4ตัวนี้เท่านั้นเอง7 8 9 10นะครับคืออยู่ที่ว่าจังหวะที่คุณจะใช้เทรดในช่วงไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าปีหน้าเนี่ยอุตสาหกรรมยานยนต์ฟื้นจริงๆนะครับกลับมาดีแบบแข็งแกร่งกลับไปที่ประมาณ2ล้านคันได้จริงๆอ่ะตรงนั้นมันอาจจะขึ้นไปสักประมาณ9เท่านะครับหรือ10เท่าเลยก็ได้แต่ตอนนี้ที่เรายังใช้เนี่ยมันคือ8เท่าซึ่งมันอยู่ในระดับกลางๆนะครับระดับแถวๆมีน ประมาณบวก 0.5 นะครับเพราะเรามองว่าตัวของแนวโน้มอุตสาหกรรมยานยนต์ปีนี้เนี่ยมันอาจจะโตไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าเราเองประเมินตัวเลขยอดผลิตรถยนต์ปีนี้แฟลตนะครับต่ำกว่าสภาอุตสาหกรรมที่ให้ไว้ 1.75 ล้านคันดีขึ้นมาประมาณ 2% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายัง conservative ในเชิงของตัว multiple อยู่นะครับในเชิงของตัว PE ถ้าเกิดว่าลองเทียบดูนะครับคือพูดง่ายๆว่าด้วยความที่ว่าตอนนี้ upside มันยังเหลือนะครับราคาหุ้นวันนี้ประมาณ24บาทใช่ไหมครับพี่กดซึ่ง upside มันก็ยังมีประมาณเกือบ10กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มตอนนี้ผมยังคิดว่านักลงทุนยังสามารถลงทุนกับตัวของ AH ต่อได้นะครับเพราะว่าจริงๆเราแนะนำมาตั้งแต่21บาทอย่างนี้เห็นจริงๆก็เกือบ20นะครับ
ครับ
ก็ขึ้นมากว่าเกือบ20กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะแต่ว่าผมว่ามันยังได้ profit run ต่อได้นะครับแล้วก็ถ้าใครยังไม่ทันเนี่ยก็อาจหาจังหวะกลับเข้าไปลงทุนต่อได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ AH เป็นตัว top pick ตัวเดียวในกลุ่ม auto ณตอนนี้ครับ
อืมครับผมก็ชัดเจนนะแต่ที่คุณเบนพูดตะกี้เรื่องของrange ของ PE อะ low สุดมันคือ7เท่าประมาณนี้นะครับสูงสุดประมาณ10เท่าตอนนี้มันอยู่ประมาณสัก7เท่านิดๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
มันก็อยู่ใน band ล่างถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น
กรอบล่างใช่ใช่
อยู่ในกรอบล่างเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็มีโอกาสที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับอย่างที่คุณเบนบอกนะครับ
ครับ
ครับก็ฝากกันไว้อีกตัวหนึ่งเนาะสำหรับกลุ่ม auto ที่หลายคนอาจจะยังบอกว่ามันดูยังมีประเด็นความเสี่ยงในช่วงครึ่งปีหลังเหมือนกันแต่ว่าตัวเนี้ยต้องบอกว่าเราทำค่อนข้าง conservative แล้วมันชัวร์แน่ๆว่าในแง่ของกำไรเนี่ย น่าจะออกมาประมาณสักพันนี่แหละ แล้ว PE มันเทรดด้วยระดับที่อยู่ band ล่างจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจอย่างที่คุณเบนเล่ามานะครับว่าก็ฝากไว้นะเป็นหุ้น <coughs> อาจจะเป็นบอกว่า มานอกสายตาได้ไหม <chuckles> หรือว่าเป็นหุ้นที่หลายคนอาจจะยัง กลัวอยู่เหมือนกันเพราะมันก็ขึ้นมาแล้วมันรับข่าว Q2 ไปแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยซึ่งผมว่ามันก็คง factor in พวกนี้แหละไประดับหนึ่งแต่ว่าคนยังไม่มั่นใจว่า
ครับ
outlook วันนี้คุณเบนมา ให้ความมั่นใจว่า outlook เนี่ยมันโอเค แล้วก็ราคาไม่ได้แพงนะก็เราจะบอกว่าอย่างนั้นนะครับก็อันนี้ก็เป็นการ
ครับ ครับ
ครับคุณเบนว่า
ก็คิดว่าในเชิงของตัว Outlook เนี่ยเรา confirm view เนี้ยมาสักพักหนึ่งแล้วตั้งแต่งบไตรมาสแรกออกมาแล้วด้วยซ้ำนะครับแต่ว่า
ครับ
ผมเชื่อนะครับว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่มั่นใจในเชิงของตัวแนวโน้ม Apico เพราะว่ามันเป็นบริษัทที่เคยมีกำไรผันผวนมากนะครับเดี๋ยวปีนึงดีมากก็ดีเลย
อืม
อีกบางปีนึงออกมาแย่ก็แย่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ตลาดผิดหวังกับตัวของกำไร Apico หรือแนวโน้มเนี่ย ราคาหุ้นมันก็มีความเสี่ยงนะครับเพราะว่าเราเล่นกันอยู่บนความคาดหวังแล้วก็ outlook ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเรากลับมามั่นใจได้มันจริงๆซึ่งตอนนี้ถ้าดูจนถึงตอนนี้ผมยังมั่นใจนะครับว่าแนวโน้มมันยังดีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่ามันไม่ได้มีความกังวล เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับคือตอนแรกเนี่ยไตรมาสแรกผมก็มั่นใจแล้วนะเพราะว่ากำไรเขาก็ตั้ง400แล้วนะตอนไตรมาสแรก
อืม
ซึ่งพอ ไตรมาสแรกบอกโหดีตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยมีใครเชื่อสักเท่าไหร่นะครับราคาหุ้นมันก็ยังซึมๆลงจากภาวะเศรษฐกิจจากเรื่องของ outlook ที่ดูน่ากลัวนะครับณตอนนั้นแต่พอไตรมาส2ออกมายังดีอีกผมก็ยังคงพูดเหมือนเดิมว่ามันก็ยังลงทุนได้นะครับแนวโน้มมันยังดีจนถึงวันนี้เนี่ย หลังจากที่ออก paper ไปก็ผ่านมา2สัปดาห์เนี่ยราคามันก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าคนเริ่มมีความเชื่อมั่นมากขึ้นนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดว่านักลงทุนตอนนี้อาจจะยังไม่มั่นใจเนี่ยก็ คงจะต้องรอไตรมาส3อีกรอบนึงแต่ราคามันก็อาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับว่าคุณจะรอให้มันมั่นใจอีกสักนิดนึงหรือเปล่านะครับก็อยากจะให้มอนิเตอร์ไว้นะครับสำหรับ AH เพราะว่า upside เนี่ย ต่อจากนี้ไปเนี่ยมันไม่ได้มาจากแค่ตัวของกำไรอย่างเดียวเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับเราใช้แค่ PE 8 เท่ามันก็มีโอกาสที่จะขยับขึ้นมาได้อีกสักนิดนึงสัก
อืม
8.59 เท่ามันก็ยังพอเทรดได้นะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่ามันก็มี upside ทั้งในด้านของตัวกำไรแล้วก็ในด้านของตัว
ครับ
multiple ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นแรงบวก2แรงที่จะทำให้ตัวของราคาเป้าหมายเรามันยังไปได้อีกในปีหน้านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าก็ยังมี
ครับ
upside และยังมี potential ในส่วนนี้สูงมากครับ
โอ้ชัดเจนนะครับ ก็สวัสดี ท่านผู้ชมนะนักลงทุนเข้ามาคอมเมนต์บอกคุณเบนสุดหล่อสวัสดีครับโอ้มีคนมาทักทายคุณเบนด้วยนะครับ <chuckles> สวัสดีทุกท่านนะครับที่
ขอบคุณครับ
เข้ามา รับชมรายการของเรานะครับก็ สำหรับตัว AH ก็เป็นตัวหนึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นม้ามืดได้เหมือนกัน <chuckles> ตัวหนึ่งก็ฝากไว้แล้วกันนะครับขอบคุณคุณเบนมากครับที่มาให้ข้อมูลกับเราวันนี้นะครับก็เป็นประโยชน์กับนักลงทุนมากๆเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวข้างหน้ามีตัวไหนอะไรเด็ดๆเด่นๆเดี๋ยวเราเจอกันครับคุณเบนครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ครับ
ครับ ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับก็เริ่มต้นช่วงแรกด้วยหุ้น เด่นไปเลยนะครับ นะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมรายการเรานะครับไม่ว่าจะเป็นคุณสุทธิชัยนี่มาคนแรก <laughs> ถามตั้งแต่ยังไม่ได้ออกอากาศเลยนะครับ ถามว่าโรงกลั่นเนี่ยมีโอกาสจะแบบขึ้นต่อไหม ผมก็ต้องเรียนตรงๆนะครับว่าในหุ้นกลุ่มโรงกลั่นหรือว่าหุ้นกลุ่มพลังงานที่เป็น commodity เนี่ยครับ เนื่องจากว่าเราไม่สามารถจะพิจิตได้ว่าโอ้พรุ่งนี้น้ำมันจะขึ้นน้ำมันจะลงมันเป็นเรื่องที่แบบว่า ผันผวนมากทุกคนเห็นนะฮะวันหนึ่งบวก 5% วันหนึ่งลบ 5% นี่ผมว่า มันเป็นประเด็นที่มันเป็นปัจจัยที่ควบคุมยากจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ย โรงกลั่นเองก็จะไปขึ้นอยู่ครับเรื่องของค่าการกลั่น ซึ่งวันนี้แน่นอนว่าค่าการกลั่นบ้านเราเนี่ยค่าดีขึ้นโรงกลั่นเนี่ยมีกำไรจากค่าการกลั่นค่อนข้างเยอะมากนะครับตอนนี้เพราะว่าต้องบอกว่า demand น้ำมันในประเทศไทยเชื่อไหมว่าตอนนี้7 เดือนที่ผ่านมานะครับ ประเทศไทยมีการใช้น้ำมันเนี่ยเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วประมาณ 13.5% นะก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะโดยเฉพาะพวกดีเซลนี่ขึ้นมาประมาณ 16.2% น้ำมันเครื่องบินเนี่ยขึ้นมาเยอะน้ำมันเจ็ตนะขึ้นมาประมาณ 69.5% นะช่วง 7 เดือนแรกของปีนี้นะครับ ก็จากเทียบกับปีที่แล้วนะไม่จะเห็นว่าธุรกิจการบิน ในประเทศมันดีขึ้นมาอย่างชัดเจนทางประเทศอาจจะเริ่มขึ้นขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าดูจากปริมาณความต้องการ ใช้น้ำมันหรือการใช้น้ำมันในช่วงที่ผ่านมามันก็เห็นการฟื้นตัว ชัดเจนซึ่งมันก็บ่งชี้ไปถึงการฟื้นตัวของเศรษฐกิจภายในประเทศเราเองนะก็แสดงว่าเราก็มีการเดินทาง มี business activity ต่างๆที่เกิดขึ้น ก็ทำให้เศรษฐกิจโดยภาพรวมโดยเฉพาะพวก domestic เนี่ยดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่าตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยแข็งแรงมาก นะครับวันนี้ก็จะเห็นว่าต่างประเทศนี่ก็ลงกันเร็วมากเหมือนกันนะบางประเทศนี่ลง 1% แต่ที่ไทยนี่ ยังลงนิดเดียวเองนะ ลงแต่ตอนนี้แทบจะไม่ลงแล้วเนี่ยเหลือ 0.5 จุดเท่านั้นเองถือว่าแข็งแรงมากนะครับ แล้วก็หุ้นในกลุ่มที่มันแข็งแรงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้น domestic play หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น พวกกลุ่ม commerce นะกลุ่ม แม้กระทั่งแบงก์เองนะครับรวมไปถึงกลุ่ม พวกโรงพยาบาลก็ยังดีต่อเนื่องกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยเห็นไหมมันเป็นกลุ่มที่ต้องบอกว่าการเติบโตมันยังมองเห็นภาพชัดเจนนะเพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ย มาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเดือนกรกฎาคมเนี่ยขึ้นมาเป็นล้านแล้วนะครับต่อเดือนนะว่าเดือนสิงหากันยาเนี่ยจะเดือนละล้านกว่าๆแล้วก็อาจจะไปช่วง high season บ้านเราสิ้นปีเนี่ย อาจจะเห็นหลัก 1.5 ล้านคนต่อเดือนซึ่งตรงนั้นเนี่ย ต้องบอกว่ามันเป็นเลเวลที่ประมาณครับ แบบ 30% ของ pre covid แล้วกันถึงแม้มันจะไม่มาเต็มที่นะแต่ว่ามันก็ดีขึ้นเรื่อยๆตรงนี้เป็นปัจจัยหนุนที่ทำให้ภาพเศรษฐกิจของไทยเนี่ยยังไม่ได้อ่อนแอเหมือน อเมริกาหรือเหมือนจีนหรือว่ายุโรปนะซึ่งมันเป็นภาพที่ ต่างประเทศที่กดดันตลาดหุ้นบ้านเราแต่ว่าฝรั่งก็ยังซื้อเห็นไหมฝรั่งก็ไม่ยอมขายหุ้นไทยสักทีซื้อตลอดซื้ออาจจะซื้อไม่ได้เยอะแต่ว่าก็ไม่ได้มากแต่ว่าสิ่งที่นักลงทุนกังวลส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นความกังวลจากปัจจัยภายนอกเป็นหลัก นะครับ รวมไปถึงเรื่องของว่าเงินเฟ้อน่ะมันคงเป็นประเด็นเหมือนกันสำหรับบ้านเราเพราะว่า บ้านเราเป็นประเทศนำเข้าน้ำมันเพราะฉะนั้นเนี่ย ผลขาดทุนจากน้ำมันในส่วนของการนำเข้ามันมีผลนะครับทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนไปได้แต่เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยกนง.ก็ต้องปรับขึ้นดอกเบี้ยซึ่งหลายคนก็ต้องคาดการณ์กันอยู่แล้วว่าการประชุมครั้งหน้ายังไงก็ขึ้นดอกเบี้ยอยู่แล้วแหละ เฟดก็ขึ้นแรงด้วยนะซึ่งตอนนั้นเป็นปัจจัยภายนอกที่จะกดดันเข้ามา นั้นเนี่ยช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยสำหรับการลงทุนในระยะสั้นเพราะว่ามันผันผวนค่อนข้างมากวันหนึ่งขึ้นวันหนึ่งลงได้ นะครับอันเนี้ยกลยุทธ์ก็คือว่าถ้ามันขึ้นมาก็ค่อยปรับพอร์ตคือขึ้นมาเพื่อขายมากกว่านะจะไม่ได้ follow นะแต่ถ้าหุ้นตกลงมาเนี่ยเป็นการซื้อ เล่นรอบนะครับนี่คือกลยุทธ์การลงทุนในระยะสั้นที่ผมคิดว่า น่าจะเหมาะสมกับช่วงนี้เพราะว่า ตลาดเองจะมองเป็นทิศทางขึ้นเลยก็ไม่ได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าวันนี้ volume การซื้อขายเนี่ย 70,000 ล้านผมถือว่าน้อยมากนะครับพรุ่งนี้อาจจะเยอะหน่อยเพราะพรุ่งนี้มีMSCI weight เข้ามานะครับมีการ weight น้ำหนักเพิ่มขึ้นคือหมดจาก MSCI ผมไม่รู้ว่าจะมีอะไรอีกถ้าไม่มีอะไรอีกเนี่ย flow อาจจะไม่ได้ strong เหมือนช่วงเดือนสิงหานี้ซึ่งเดือนสิงหาเป็นเดือนที่ฝรั่งซื้อประมาณ 50,000 กว่าล้านนะครับ 54,000 ล้านนะตอนนี้ก็ถือว่าเยอะมากนะครับถ้าเทียบกับหน้านี้ก่อนหน้านี้ก็ขายไปประมาณเกือบ 40,000 ล้านนะครับ3 เดือนที่แล้วนะครับขายไป 40,000 ซื้อกลับมา 50,000 โอ้มันผันผวนมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนยังต้องระมัดระวังความเสี่ยงนะครับเน้นที่นะครับการป้องกันความเสี่ยงการระมัดระวังนะครับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกับพอร์ตของตัวเราเองนะครับนักลงทุนเองที่จะต้องดูแลนะครับนั้นจำกัดความเสี่ยงของตัวเองให้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็ผลกำไรอาจจะ กินคำเล็กแล้วกันไม่ต้องบอกว่าจะเอากำไรเยอะๆนะครับผมว่าในจังหวะยามนี้เวลานี้เนี่ยค่อนข้างยากนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ผม จะฝากหุ้น ของเดือน โชว์ชาร์ตหน่อยนะฝากหุ้นเดือน กันยายนไปหน่อยนะครับว่าเดือนกันยายนเป็นเดือนที่ค่อนข้างผมว่าตลาดจะผันผวนมากกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่ามันก็มีหุ้นที่เราพยายามคัดสรรมาให้นักลงทุนนะครับก็นะครับเดี๋ยวโชว์ในชาร์ตนี้ให้ดูนะครับว่าหุ้นตัวไหนที่เราเลือกมาใน เดือน กันยายนนี้นะครับแล้วก็อาจจะเป็นช่วงไตรมาสที่4นะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่โชว์ให้เห็นนะครับว่า หุ้นที่เราเลือกนะครับอันนี้ก็ถ่ายรูปกันไว้ได้ดูได้เลยนะครับว่าหุ้นตัวไหนที่เราเลือกบ้างนะว่าจะเป็น Singer BA AWC BDMS เราก็ยังเลือกอยู่นะครับK-Bank Top PTG Advance นะครับก็เป็นหุ้นที่เรา recommend ในเดือนกันยายนนะครับว่าน่าจะ outperform ตลาดได้แต่ต้องยอมรับนะครับว่าในช่วงไตรมาสที่4เป็นไตรมาสที่ การลงทุนจะผันผวนมากกว่า ครึ่งปีแรกด้วยซ้ำไป มีโอกาสที่จะลงได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าน้ำหนักการลงทุนของ ฟันต่างๆในต่างประเทศตอนนี้ ต้องบอกว่ามัน มีการลดน้ำหนักกันไปค่อนข้างเยอะ นะครับ short term เขามองยังเป็นลบอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หุ้นขึ้นพยายามถือเงินสด นะครับหุ้นขึ้น หมายถึงว่า ขายทำกำไรถือเงินสดรอจังหวะตลาดลงแรงๆซึ่งเราคิดว่าตลาดหุ้นไทยถ้าตลาดหุ้นโลกทั่วโลกลงนะหุ้นไทยจะลงไม่เยอะ แล้วเราจะเด้งแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมเงินในลักษณะนี้ไว้ผมคิดว่า เราสิ้นปีเราอาจจะเห็นกำไร ในพอร์ตของเราเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ทักทายกันต่อเนื่องนะครับคุณหญิงชูนี่บอกว่ามาดูสดเลยวันนี้ขอบคุณมากเลยมาฟังสดปกติไม่ได้ฟังสดใช่ไหมครับ โอเค ก็น้ำมันคุณหญิงชูมาถามเรื่องอะไรน้ำมันดิบขึ้นขนาดนี้เงินเฟ้อจะไปไกลนะอ๋อแน่นอนนะน้ำมันจริงน้ำมันตอนนี้จะบอกว่าขึ้นก็ไม่ใช่ก็ลงมาอีกขึ้น 5% ลง 5% ผมคาดเดาได้จริงๆแต่ทุกคนก็คาดเดาได้นะครับว่า winter ที่เข้ามาเนี่ย นะครับแน่นอนว่าความต้องการใช้น้ำมันมันจะต้องสูงขึ้นโดยเฉพาะแก๊ส แต่มันยังไม่ใช่น้ำมันนะ แก๊สจะมาก่อน น้ำมันแก๊สกระถางจะมาก่อนฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะเล่นหุ้นน้ำมันเนี่ย ขึ้นมาเพื่อขายครับไม่ได้ขึ้นมาเพื่อซื้อ follow นะครับอันนี้ก็ฝากคุณหญิงช่วยด้วยเพื่อ save ตัวเองไว้ เราต้องเล่น play safe ครับไม่ได้เล่นแบบ ตะบี้ตะบัน นะครับเพราะว่าความผันผวนตรงนี้เราไม่สามารถที่จะ คาดการณ์หรือว่าเดาได้แม้กระทั่งเฟดเองยังบอกเลยว่า เฟดเนี่ยไม่สามารถที่จะ control เงินเฟ้อได้นะ ขึ้นดอกเบี้ยไปให้เงินเฟ้อลงมาให้ได้โดยไม่มีเงื่อนไขเลยนะเศรษฐกิจจะเป็นยังไงไม่เป็นไรฉันจะต้องเอาเงินเฟ้อลงให้ได้ คือคำพูดของพอเวลที่ทำให้ดาวโจนส์ร่วงไปเป็นพันกว่าจุดเนี่ย นั่นคือคำพูดแค่เนี้ย ก็เป็นคำพูดที่ผมว่ามันก็หนักหนาสาหัส นะครับซึ่งนั้นเนี่ย เราเองก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นก็คงจะเป็นรอบๆไปนะครับส่วนดอกเบี้ยยังไงก็ทยอยขึ้นอยู่แล้วแหละ ของไทยคงเป็นลักษณะของการทยอยขึ้นมากกว่าแต่เฟดเนี่ยยังไงก็รอดูว่า มันจะพีคเมื่อไหร่แต่มันยังไม่พีคแน่นอนสำหรับการขึ้นดอกเบี้ยของเฟด อาจจะมากกว่าที่เฟดคาดการณ์ก็ได้แล้วการประชุมครั้งหน้าอาจจะมีการปรับ target ขึ้นมาอีกก็ได้ซึ่งนั้นเนี่ย มันจะเป็น point ที่ทำให้ตลาดหุ้น collapse ลงมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังนะครับคุณชู นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นคำถามจากคุณหญิงชุนะครับก็ถามมาเยอะมากเลย <laughs> นะครับวันนี้ ก็พอจะได้คำตอบพอสมควรแล้วนะครับก็อันนี้ก็ต้องบอกว่า ขึ้นมาก็ ขายทำกำไรไว้ก่อนนะผมเน้นเป็นลักษณะนี้แล้วกันนะครับ เพราะผมยังไม่เชื่อมั่นว่าตลาดจะเป็นขาขึ้นนะครับ ครับก็นี่คือทั้งหมดของรายการหยิบหุ้นมาเล่าในวันนี้นะครับ หวังว่าทุกท่านคงจะได้ประโยชน์นะครับข้อมูลที่เรานำเสนอในวันนี้นะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์รายการของเราหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจของเราที่จะนำเสนอข้อมูลดีๆแบบนี้ให้กับทุกท่านนะครับในทุกๆสัปดาห์นะครับในทุกวันจันทร์กับวันพุธเวลา 10:30 น.รายการหยิบหุ้นมาเล่าจะอยู่เคียงข้างนักลงทุน ตลอด ไปนะครับสำหรับวันนี้ ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ